อีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคมนับไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อีกแปดวัน แปด วันนี้ตอนนี้กระแสนอกในสภานี่โหมกระแสกันน่าดูครับทั้งจัดเวที เสวนากันนะครับเชิญนักวิชาการเข้ามาพูดมาคุยกันเรื่องวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์นับจากไหนถึงไหนจะครบวาระเมื่อไหร่ นอกสภา ก็มีการรวมกลุ่มกันของคนที่เคยเห็นต่างกันวันนี้ก็มาเห็นตรงกันเพราะว่าไม่อยากให้นายกอยู่ต่อนะครับทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งพันธมิตรมาร่วมกันนะครับชุมนุมกันเพื่อที่จะไล่นายกรัฐมนตรีให้ออกจากตำแหน่งในวันที่นี่แหละครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่อ้างว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปี ซึ่งถ้าฟังจากนักวิชาการบางท่านอย่างดรเจตโทนวนิกเนี่ย เนี่ยท่านนี้นะครับที่ไปเสวนาที่ สมาคมนักหนังสือพิมพ์นะครับไว้เมื่อวันอาทิตย์นะครับท่านก็พูดน่าคิดเหมือนกันว่า คือถ้าเอามุมของดรเจตเนี่ย การนับแปดปีของนายกรัฐมนตรีนั้นต้องนับตั้งแต่วันแรกที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและจะไปครบเอานี้แหละวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี่แหละนี่คือวันที่จะครบ การเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าไม่นับอย่างนี้ดรเจตบอกว่าแปลกครับ แปลก เพราะว่าถ้าไปจะไปนับเอาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับท่านก็จะอยู่มากกว่าแปดปี แล้วก็ดูท่านจะแนะผู้ที่ชุมนุมดูจะดูจะเห็นด้วยกับผู้ที่ออกมาชุมนุมไล่นายกนะครับเรื่องแปดปีเนี่ยว่าก็ต้องชุมนุมต่อไปแต่ว่าอย่าไปเอาเรื่องมืออื่นมาผสมก็ชุมนุมไล่นายกต่อไป นะครับซึ่งมุมของดรเจตก็คืออยากจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีนั้น ยุติการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนในขณะที่จะมีผู้ยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความ นะครับว่าแปดปีนายกรัฐมนตรีนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อใด อยากให้ท่านยุติการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ แล้วถ้าปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็จะเป็นปัญหาได้ในคำสั่งในสิ่งที่ท่านจะมีมติทั้งในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้นำเหล่าทัพ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือมุมดรเจตนะครับทีนี้ แน่นอนละครับว่าเรื่องนี้เนี่ย คนที่มีหน้าที่ที่จะบอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่แปดปี จะปีนี้หรืออีกสองปีข้างหน้าหรือโน่นละปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยคนที่จะวินิจฉัยและชี้ขาดพอชี้ขาดแล้วเราจะต้องยอมรับกันเป็นที่ยุติ ก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่นักวิชาการ ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ใครคนหนึ่งคนใดที่จะใช้ความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวและตัดสินเอา เพราะเรามีองค์กรที่จะตัดสินชี้ขาดคือศาลรัฐธรรมนูญ แต่วันนี้คนที่ไม่ฟังศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาไล่เอาเลย นะครับหรือออกมาพูดความในใจในความรู้สึกและก็ตีความเอาเลยว่าครบแล้ว นะครับหรือยังไม่ครบ